เพลงมีดราม่าดูน้องคอปเตอร์เหรอคะใช่ค่ะ เป็นน้องเป็นเอี่ยกันมันก็ต้องมีด่ากันธรรมดาละค่ะคนคนสิหักกัน ก็ต้องบอกกัน เป็นจ้าขอบคุณค่ะ ผมสวยเพราะอลีผมกับพี่นุ่นค่ะว่าไงบ้าง พันยืดแล้วคะใช่ค่ะยุดยืดมวนยังค่ะ ไม่ไม่มวนนี่เราเดี๋ยวนอนเต็มอิ่มเขาบอกว่า
นอนค่ะนอนเลย
น่ารักขอบคุณค่ะ น้ำแซ่บบักนาว น้ำแซ่บบักนาวปะแซ่บเลย พี่นุชยังไงพี่นุช
ข้าวเหนียว
คือสร้างมาเนี่ยพี่นุช ผมสวยมากขอบคุณค่ะ พี่นุชไปอีกแล้ว น้องเพลงจะไปรางวัลในวันที่สิบเก้าค่ะถ่าย เอ็ม วี รอพี่ที่พระธาตุเชิงชุม อร่อยจังเลย ใช่ค่ะพี่กับน้องต้องสอนกันแมนค่ะ หน้าตาสดใสเพราะว่านอนอิ่ม <laughs> บุรีนุ่นหรือสมุนนอนอิ่มอีหลีค่ะ เป็นมือที่นอนอิ่มแหละแบบ ถือว่า นี่มันที่นอนอิ่มมากผมบอกอีหลีว่า นอนอิ่มมากๆเลยนะคะวันนี้นะ <coughs> สวัสดีค่ะน้องเมย์สวัสดีค่ะ กินขนมจ้า คุณเซียน นี่ค่ะเออเพลงกัน สงสารน้องด้วยนะทุกคนสงสารน้องหมดค่ะกันที่ว่าที่บอกที่ด้าน้องก็คือว่าอยากให้น้องเป็นคนดีค่ะอยากให้มีคนเอ็นดูน้องหลายๆ แล้วก็เป็นเอื้อยเป็นอ้ายเป็นน้องกันนี่อยู่ในวงเดียวกันแล้วก็อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกนำกันก็ต้องบอกก็ต้องสอนกันเป็นธรรมดาค่ะคันคนบ่บอกบ่สอนกันก็คือ แบบว่ายังจังไงล่ะค่ะคือสมมติขนุบ่ได้บอกกับน้องใช่ไหมขนุบ่ได้บอกกับน้องแล้วหนูบ่ได้ด่าบ่ได้บอกบ่ได้รู้บ่ได้สอนบ่ได้หยังน้องก็คือหนูบ่ได้มีหยังกับน้องแบบว่า เออไม่ได้รักน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคันคันบอกคันบอกก็คือฮักคันสอนก็คือฮักน้อง คนเฮาบ่บอกบ่สอนกันก็คือ คือคนบ่ได้ มีไมตรีสัมพันธ์ต่อกันคือไม่ได้อะไรกันนะคะ แต่ว่าที่ว่าที่บอกที่ด่าที่รู้ที่จังซี่เนาะที่สอนน้องก็เพราะว่าฮักน้องค่ะตั้งแต่น้องเขามาอยู่ในสอนทองฟรีแลนซ์หรือว่าอยู่ในโตเกียวมิวสิกน้องมามื้อแรกหรือมื้อที่สองเลยล่ะค่ะ หนูน่ะเห็นน้องนั่งอยู่ซื่อหนูก็เลยว่า คอปเตอร์มีตังกินข้าวไหมหนูก็เลยเอาเงินให้น้องหนูก็เลยเอาตังค์ให้น้องให้น้องไปซื้อข้าวไปซื้อขนมกิน อืมเพราะว่ารักน้องนะคะ ที่บอกก็เพราะว่ารักหนูไม่ได้มีหยังกับใครอยู่แล้วหนูก็เป็นกันเองมากๆอยู่แล้ว <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้มีงานแม่นค่ะมื้อนี้บ่มีงานมื้อนี้เป็นมื้อที่หนูนอนเต็มอิ่มอีหลี <coughs> แน่คือไอ แม่นค่ะถ้าไม่รักจะไม่พูดด้วยแมนอีหลีค่ะ คนรักกันก็ต้องบอกต้องสอนกันถูกแล้ว น่ารักจังขอบคุณนะคะ น้องก็เหมือนเด็กคนหนึ่งหนูบอกว่าน้องผ่านอิหยังมาเนี่ยไหมคะเวลาอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวไม่รู้ว่าน้องผ่านอะไรมาบ้าง ทุกคนก็ให้กำลังใจ support น้องเอ็นดูน้องอยู่แล้วค่ะอยู่ในวงรักน้องทุกคน ที่ได้ที่บอกที่สอนกับเพราะว่าฮักน้องอะล่ะค่ะเพราะว่ารักน้องอยากให้น้องเป็น เอ่อมีคนเอ็นดูหลายๆมีคนฮักหลายๆค่ะ หนูก็ดื้อคือกันน่ะนะคะหนูหนูก็ดื้อเหมือนกันครูเตอร์ให้แพ้พ่อบิ๊กทุกคนก็ด่าก็สอนหนูคือกัน แม่นค่ะ หนูแหกหนูก็ดื้อคือกันหนูแหงดื้อเอ้าหนูดื้ออีหลีนี่ดื้อคำโกะคักๆละนี่ <laughs> ถ้าไม่ด่าไม่ดุไม่สอนเราก็ ก็เหมือนมีคนมาตักเตือนก็ดีแล้วหนูคิดว่าอย่างนี้ มีคนมาตักเตือนมีคนมาอันนี้มันก็ ถือว่าดีแล้วนะคะ